พบชาวกัมพูชารวมตัวกว่า 50 คนใกล้หลักเขตที่ 46 ชายแดนบ้านหนองจาน ฝนตกต่อเนื่องสถานการณ์ยังสงบ เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานจากบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา บ้านหนองจาน ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ว่าได้ตรวจพบความเคลื่อนไหวของชาวกัมพูชาจำนวนประมาณ 50 คน เข้ามารวมตัวกันอยู่ใกล้กับหลักเขตแดนที่ 46 พร้อมทั้งได้สร้างเพิงพักชั่วคราวบริเวณใกล้แนวชายแดน ทั้งนี้จากการตรวจสอบในพื้นที่พบว่าสถานการณ์โดยรวมยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่ปรากฏเหตุการณ์ความวุ่นวายหรือการกระทบกระทั่งแต่อย่างใด ขณะเดียวกันในพื้นที่ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนจนถึงช่วงเช้า ทำให้บรรยากาศชายแดนเป็นไปด้วยความเงียบสงบ และมีความเคลื่อนไหวน้อยกว่าปกติ ด้านกำลังเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยความมั่นคงที่ปฏิบัติหน้าที่ประจำแนวชายแดน ยังคงตรึงกำลังดูแลพื้นที่อย่างใกล้ชิด เพื่อเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของชาวกัมพูชาที่มารวมตัวในครั้งนี้ รวมถึงเตรียมพร้อมมาตรการรองรับ หากมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลง ขณะเดียวกันยังคงมีการลาดตระเวนตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดน สำหรับบ้านหนองจานซึ่งอยู่ห่างจากแนวชายแดนประมาณ 4-5 กิโลเมตร ถือเป็นพื้นที่อ่อนไหวที่มักจะมีความเคลื่อนไหวของประชาชนฝั่งกัมพูชา เข้ามาใกล้แนวเขตแดนเป็นระยะ ทำให้หน่วยงานความมั่นคงยังคงให้ความสำคัญกับการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง